พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงทุกท่าน FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official FC หลาหน่อย ครับเบิ่งพี่น้อง โอ้ย อุปสรรคหน้างานมันก็สิประมาณนี้แหละครับ ทุกอย่างมีความคืบหน้ามีความเคลื่อนไหวมีความยากลำบากในตัวของมันครับ รถลำโพงติดครับ เบิ่งต้องรอรถไถมาดึงอีกคันหนึ่งครับ ตอนนี้ดึงไปแล้วคันหนึ่งบ่ได้รถน็อก เดี๋ยวสิรออีกคันหนึ่งแหละครับกำลังสิมาหาครับแป๊บหนึ่งครับ พี่น้องเขากลับมาหลายแล้วพูดนะโอ้ยตายตายตายเต็มแล้วครับป่านนี้มันสิแล้วเลยครับขันฝนมาตกมาห้ามก่อนประมาณบ่าย 3กว่าตกมาเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพุ่นครับเวทีก็เลยเกิดการชะงอชะลอโตแล้วก็ชะงักเฮาก็ต้องได้ตั้งเวทีลาซาขึ้นไปครับ เอ้ยไปไปไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว โอเคไม่ไปไม่ไปพอแล้วครับไม่ไปไม่ไปเอารถไถโอ้ยตายครับพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละครับบ่ไหวดอกพ่อมันสิไปก่อนนั่นน่ะไปลากรถไถไปบอกรถไถน่ะใช่มาแล้วคันหนึ่งแล้วตอนนี้รถติดครับกำลังสิเล่นโอ้ถึงเวทีก็ติดแล้วแล้วประมาณหนึ่งแล้วครับแต่ว่าข้างล่างรถติดพี่น้องโอ้ยเอารถไถมาแล้วครับรถไถมาแล้วช่วยกันลากด้วยไอ้ดันน้ำเด้อไปช่วยกันดันน้ำไปมื้อนี้เล่นอยู่บ้านเพชรละครครับพี่น้องบ้านเพชรละครตำบลเพชรละครตำบลเพชรชรารามวัดเพชรชรารามตอนนี้รถไถมาแล้วครับมาซอยชีวิตแล้วทีมงานเขาเด่นแน่นอนครับ1,000,000%แต่เพียงว่าตอนนี้รอรถลากขึ้นมองไหนล่ะสลักพินบ่ดูนะอย่าให้มันงอของเขาเด้อรถของเขาบักนักเด้พ่อ14 ตันบ่น้อยของเขาพ่อ14 ตันบ่โอ้โหสูสี
ตอนนี้ไหนเหลืออยู่บน
หาที่เบาๆลงไป รถติดครับหาหกคันหรอก เจ้าตอนนี้เหลืออีกจุกข้างหน้าอีกรถซุ่มบ่ติดก็สิประมาณ มันฟรีครับเพราะว่ารถมันเบาพื้นดินมันเป็นพื้นหญ้านะครับมันสไลด์ ไปบ่ได้เจ้ารถหนักนี่ ที่แรกมันก็สไลด์แหล้วครับเดี๋ยวหมุนไปหมุนมามันจมบุ๊บเลยรถมันหนักแฮง14 ตันกว่าครับรถลำโพง ของนนทนันเศร้าครับ ห่วยคือเป็นตาย้าน โอ้ ตกประตูทิพย์ นี่ครับ เรา FC
รถคันนี้ครับพ่อบอกเราบอกรถมันจะได้ลากไปทีเดียวเลยครับ
ลากครับสิลากเอาออกแล้วครับ
พ่อบอกแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับใช่ล่ะ
คันนี้ออกแล้วที่ได้คันนี้แล้วครับ
แม่นครับ
เหลือแค่คันนี้เนาะครับเนาะ
คันนี้น้ำลากออกทุกคันแหละครับเพราะมันออกบ่ได้เด้ สไลด์ โอ้ FC ตัวยงตัวนี้ คุณแม่รออีกนิดนึงนะคุณแม่
จ้าจ้า
มาแล้วยังไงก็ต้องรอ
จ้า
เล่นแน่นอนครับ1,000,000%
จ้า
เดี๋ยวจะเลทให้สักประมาณ
อายุเหล็ตะเวนก่อนฝนตกกะเว้นอยู่
โอ้
อายุฝนตกกะเว้น
ครับ มาได้ไกลบ่ล่ะคุณแม่
มาเนี่ยค่ะเมื่อคืนเล่นอยู่ไสคะเนี่ย
เมื่อคืนมันบ่ไกลครับ โอ้บ่ไกลดอกเจ้ามันติดเขา
แม่น
มาฮอดกับบ่าย 3อยู่เด้
จ้า
มาตั้งเวทีไปได้ชั่วโมงหนึ่งบัดไปฝนมันห้ำได้4 โมงพุ่นล่ะ
อายุตกตะเวนอยู่
โอ้ยมันบ่ไข่ล่ะก็ว่าอยากให้มันตกกับปานนี้มันได้เล่นไปเบิ่งแล้วเด้ปานนี้ไหม
เออแม่นปานนี้
ปานนี้มันได้เบิ่งเล่นแล้ว
เมื่อคืนก็บ่ตกย้อนยุคก็บ่ตก
จังหวะนี่ล่ะมาตกใส่หมอลำไงนี่โอ้ย
เพราะว่าเขาว่าฝน
ครับ
เพราะว่าฝนสิมาเพชรละครมาอีหลี
เอาคุณแม่ระวังเด้อ เอามาดันหน่อยพ่อใหญ่ละไป ไป จมแล้วเดี๋ยว ใส่เกียร์สโลว์
เชือกดึงบ่ถึงคันนั้น
มันจมแล้วครับ โมเมนต์ถอยขึ้นไปว่าหันมันสิพุ่งเหมือนมันจะพุ่งเลยดิมันมาฆ่าอยู่โน่นไงนี่ มันมาฆ่าอยู่โน่นไง คันได้ใส่ให้มันเลื่อมไปนี่มันสิแล่นปึ๊ดเลยว่าหันมันมาดันอยู่หม่องเดียว มันแกนเหรอเจ้าเดี๋ยวนี้มันสิคำหรอพ่อ
ซ้ำแล้วตอนเนี้ย เข้ามันน่ะ นี่เนี่ยค่ำรอเลย
แหนบคำแล้ว แม่มึง
ค่ำแล้ว
เฟื่องไทย ติดไป แม่โคอย่างเดียว เอา ครับ กองทัพงูเห่าเรามาช่วยกัน โอ้เมื่อกี้เนี่ยคันเลียนไปเลียนลึด มันไปฆ่าอยู่โน่น มันไปฆ่าอยู่โน่นมันเลยคันจุโลเลย คันเฮาขุดเนี่ยมันเลื่อมๆคันเฮาขุดเลื่อมๆมาหันมันสิเลียนปิดเลยเด้ มันเลียนมาไปพุ่งเลยจะว่าเมตรนึงเลยไหมน่าจะไป เป็นยังครับสตาร์ทบ่ติดติ
เดี๋ยวเอารถไถมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เอ้าหวัดดีพี่ลุยเอาถึงเมื่อไหร่ <laughs> ได้อะไรมาวันนี้อย่าบอกว่าเอาผักมาอีก
เอามาครับ
โอ้โห
ให้เด็กไปเอาลง
เอาขอบคุณมากเดี๋ยว
จะจอดอยู่ข้างรถพ่อแหลมมันแหละ
จะรีบไหมล่ะ
ไม่รีบ
ไม่รีบมาก
จอดนั้นคงไม่เกะกะมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละเดี๋ยวให้เด็กไปลงโอเค ขอบคุณมาก โอ้ ตั้งเวทีได้ครึ่งหนึ่งฝนมาตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสามบ่ายสี่ด้วยนะ ละแวก 4-5 กิโลก็ไม่ตกมันมาตกอยู่ตรงนี้ที่เดียวที่ ก็ตกอยู่แถวนี้ที่เดียวเขาบอก ใช่ กินข้าวมายัง เดี๋ยวขออนุญาต กัด กัด กัด
อันนี้ให้มันสั่นอีกหน่อยนึงเนี่ย ยายมันตกร่อง
ได้เยอะหรอครับได้เยอะ
สายหนึ่ง
ขอดึงพร้อมกันสองข้างเลย
เราจะเอาแบตมาพ่วงเลยบอก
มาอีกคันนึงรถอ่ะ
ไม่แล้วรถคันนี้แบตหมดแล้ว
แมนมันห้าง
โอ้ยเนาะ
ช็อกไม่ช็อกนะ
มันขับไปแล้วมันก็เลย
สายน่ะมันถือขี้ตมนั่นน่ะเห็นไหมโอ้ยเนาะ
ห้าง ที่ตม เช็ดออกสิ
ยางถุยที่ใส่ขี้ตมอยู่นั่นแหละ
อะไรถุยถุย
ก็อันเดียวกันเลยแหละ
พูดไทยไม่ชัดนะมึงอ่ะ เดี๋ยว
เจ้า
ไปอยู่กรุงเทพโดนดิ
เจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้โสไม่ได้เซ็นบอกยักๆเลยมา ลากเขาได้10 ล้ออ่ะ
มูลากถึกลงมือ เอามา
ค่อมกันค่อมกัน ครึ่งกันเออกึ่งหนึ่ง
มูลากถึกลงมือ
เดี๋ยวรอใกล้มาแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
กำลังมา
ครับครับครับ
เอาไปเอารถอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
รอเหลืออีก3 คันนู่นนะ
ติดด้วยเนี่ย
มันไม่ติดหรอกมันฟรีมันต้องลาก มันไม่ติดมันเบา มันหมื่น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 ตุ้นรูดอ่ะ
โอ้ยก็จะสวอเลยถั่วพ่อ เขาว่าไม่ชัดขนาดนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวกูจะถีบนะเนาะ
มันไม่หมื่นหรอกอะไร
คนละข้าง
ดึงเลยเนาะเราเนาะ
ขึ้นไหม
ขึ้นอยู่กล้ามเราขึ้นแล้วรถไม่ขึ้นหรอก เอ็นคอเราขึ้นหมด ได้อยู่เราดึงสองคันนะ
เอาละ ตอนนี้เผาคำแล้ว
อันนี้คือถ่านรถไถใช่ไหม
เข้าไทยคำแล้ว
ครับพ่อ
คำละจ้ารอรถไถ
อันนี้คือถ่านรถไถใช่ไหม
เออเราถ่า
โอ้เราถ่า
โอ้ย
รถไถเนาะ
เอ้ย บักหาเอ้ย บักปอบตำตับตำไตมึง
เหนื่อยดิ
<laughs> พี่น้อง บ่มีทั่วเลยครับ เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนกันซื่อๆเนาะลูกเนาะ
ครับผม เอาดันใจกันด้วย1 วัน 1 ล้านวิวไหม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วหลังบ้าน7-8 แสนไป
โอ้ยว่ามัน แต่ล้านแล้วดิผมว่า
7-8 แสนแล้วบ่เบิ่งวางเว้นบางมัน6-7
โอ้ยแต่ล้านแล้วบ่
แสนแล้วแม่
600,000เราก็สิมันก็สิบ่ขึ้น
โอ้ยหลังบ้านก็ดิ7-8 แสนแล้วล่ะอาจจะหลายละ
ชั่วโมงละเกือบแสนชั่วโมงละเกือบแสนหรือเปล่า
เอาสวัสดีครับ อาจารย์ โอ้ครูหน่อยสวัสดีครับ ป้าดมาไก่ตัวนี้ ครูหน่อย JO1
680,000
นั่น โอ้ย
หนึ่งมาแรง
เรียบร้อยเรียบร้อย1 ล้าน 1 ล้านวิว ล้านเปอร์เซ็นต์
เอายังกีฬาเนี่ยเด้
<laughs>
เอาตัวหน่อยค่อยหัก อันกี้
เบิ่งพี่น้อง
แล้ว
หารถไถคันหนึ่งครับกำลังสิมา เพราะว่ารถคันไหนนี่แบตบ่ดีครับขับแห้งไปวันนี้ ช็อกเลย ช็อกซินิมา แต่ว่ารถคันนี้รถลำโพงตอนนี้ จำลิฟต์แล้วครับจำเกียร์จำเกณฑ์แล้ว เอาครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกคลิปหน้าคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ละ นั่น บายครับ